โครงสร้างและส่วนประกอบของสัตว์ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีขนาดเล็กอย่างแมลงหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีโครงสร้างซับซ้อน ล้วนมีระบบในร่างกายที่ทำงานอย่างเป็นระเบียบ และประสานกันอย่างน่าทึ่ง ร่างกายของสัตว์ประกอบด้วยอวัยวะและระบบต่างๆ มากมาย ซึ่งแต่ละระบบจะมีหน้าที่เฉพาะ แต่ทั้งหมดต้องทำงานร่วมกันอย่างสัมพันธ์ เพื่อให้สัตว์ดำรงชีวิตได้ การเรียนรู้โครงสร้างและหน้าที่ของสัตว์จะช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมร่างกายถึงทำงานได้อย่างเป็นระบบ ยังเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการศึกษาชีววิทยา สรีรวิทยา และแม้แต่การสัตวศาสตร์ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเรารู้ว่าระบบหมุนเวียนเลือดทำหน้าที่ส่งสารอาหารและออกซิเจน เราจะเข้าใจว่าทำไมเมื่อหัวใจทำงานผิดปกติ ร่างกายจึงอ่อนแรงไปทั้งระบบ เนื้อเยื่อนะคะ เนื้อเยื่อคือกลุ่มของเซลล์ที่มีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกัน ในสัตว์มีเนื้อเยื่อหลัก 4 ประเภท ได้แก่ เนื้อเยื่อบุผิว คลุมพื้นผิวร่างกาย บุอวัยวะภายใน เช่น ผิวหนัง 2 เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เนื้อเยื่อเกี่ยวพันจะช่วยยึดเหนี่ยวอวัยวะ เช่น กระดูก กระดูกอ่อน ไขมัน เลือดนะคะ เนื้อเยื่อประสาท เนื้อเยื่อประสาทจะทำหน้าที่รับและส่งสัญญาณประสาท เช่น สมอง ไขสันหลังนะคะ เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายเคลื่อนไหว มี 3 ชนิด จะมี 1. กล้ามเนื้อลาย 2. กล้ามเนื้อเรียบ 3. กล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อลายควบคุมการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อเรียบพบในอวัยวะภายใน เช่น กระเพาะ ลำไส้ กล้ามเนื้อหัวใจก็จะอยู่ที่หัวใจ ทฤษฎีของเซลล์นะคะ ก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองคนได้ลงความเห็นออกมาเป็นนิยาม 3 ข้อนะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตทั้งหลายประกอบด้วยเซลล์ตั้งแต่หนึ่งเซลล์หรือหลายเซลล์ก็ได้ ปัจจุบันนะคะ หัวข้อนี้ยังมีความคิดความเห็นค้าน เนื่องจากมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งมีชีวิตบางอย่างไม่ได้ประกอบขึ้นจากเซลล์นะคะ เช่น ไวรัสและไวรอยด์นะคะ เซลล์เป็นพื้นฐานของโครงสร้างและการจัดระบบของสิ่งมีชีวิต เซลล์ทั้งหลายล้วนเกิดขึ้นจากเซลล์ก่อนหน้า ชนิดของเซลล์นะคะ เซลล์มีโครงสร้างภายในบางส่วนที่แตกต่างกัน แบ่งเป็น 2 ชนิด ได้แก่ โพรแคริโอติกเซลล์ หรือพวกไทรแคริโอตนะคะ หรือได้แก่สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรมอเนอราทั้งหมดนะคะ ลีโอติกเซลล์นะคะ หรือพวกยูคาริโอต ก็จะได้แก่สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรโปรทิสตา อาณาจักรฟังไจและอาณาจักรพืชนะคะ และอาณาจักรสัตว์ จะแบ่งออกเป็นเซลล์สัตว์ เซลล์พืชนะคะ 3นะคะเป็นส่วนประกอบหลักของเซลล์นะคะ ก็จะเป็นพวกโปรแคริโอตจะมีส่วนประกอบหลักคล้ายๆกัน ส่วนประกอบหลักๆของเซลล์จะแบ่งเป็น 2 บริเวณได้แก่ 1. บริเวณที่เป็นสารพันธุกรรม คือบริเวณที่ควบคุมการทำงานต่างๆ ภายในเซลล์ และมีสารพันธุกรรมอยู่เต็มไปหมด แบ่งเป็น 2 บริเวณได้แก่ บริเวณเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ จะมีรูเข้าออกเรียกว่านิวเคลียสพอร์บริเวณภายในเยื่อหุ้มนิวเคลียส เรียกว่านิวคลีโอพลาซึมนะคะ ก็จะประกอบด้วยนิวคลีโอลัสนะคะ แล้วก็ร่างแหโครมาทินนะคะ บริเวณที่ 2 เป็นบริเวณไซโตพลาซึมจะแบ่งเป็น 3 บริเวณได้แก่บริเวณที่เป็นขอบเขตของเซลล์ ก็จะมีผนังเซลล์นะคะ เยื่อหุ้ม บริเวณที่เป็นเจลเรียกว่าไซโตซอลนะคะ บริเวณที่เป็นอวัยวะของเซลล์เรียกออร์แกเนลจะมี 2 ชนิดก็มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มนะคะ แบ่งเป็นแบบมีเยื่อหุ้มชั้นเดียวได้แก่เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมนะคะ ชนิดขรุขระนะคะ แล้วก็จะมีเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมชนิดเรียบนะคะ กอลจิคอมเพล็กซ์นะคะ แล้วก็ไลโซโซม เพอร์ออกซิโซมนะคะ แล้วก็แวคิวโอลนะคะ แวคิวโอลก็จะขับน้ำส่วนเกินออก เก็บผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ แบบมีเยื่อหุ้มสองชั้นนะคะ ก็จะได้แก่ไมโทคอนเดรีย คลอโรพลาสต์นะคะ ออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้ม ก็จะได้แก่ไรโบโซมนะคะ มี 2 หน่วยย่อยคือหน่วยเล็กและหน่วยใหญ่ก็จะมาประกบกันตอนผลิตโปรตีน จะแบ่งเป็นประเภทของไรโบโซมตามตำแหน่งที่ได้อยู่นะคะ ก็เช่นไรโบโซมที่ลอยอยู่อิสระ ไรโบโซมที่เกาะตาม ER นะคะ แล้วก็ไรโบโซมที่อยู่ในคลอโรพลาสต์และไมโทคอนเดรีย แล้วก็ไรโบโซมที่เกาะบนเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ เซนทริโอลนะคะ ในพืชและฟังไจไม่ถือว่าเป็นเซนทริโอลแต่มีลักษณะเป็นเซนทริโอลสองอันตั้งฉากกันเรียกว่าเซนโตรโซมนะคะ ไซโทสเกเลตันนะคะ ก็จะประกอบด้วยไมโครทิวบูลนะคะ แล้วก็อินเตอร์มีเดียฟิลาเมนต์นะคะ ไมโครฟิลาเมนต์จะสร้างจากโปรตีนที่เรียกว่าแอนติกนะคะทำหน้าที่เกี่ยวกับการไหลและการเคลื่อนที่ของไซโทพลาสซึมค่ะ
ต่อไป อวัยวะหรือออร์แกน ความหมาย อวัยวะคือโครงสร้างที่ประกอบด้วยเนื้อเยื่อหลายชนิด ทำงานประสานกันเพื่อทำหน้าที่เฉพาะเจาะจง อวัยวะแต่ละชนิดจะมีรูปร่าง และโครงสร้างที่สอดคล้องกับหน้าที่ของมัน ตัวอย่างอวัยวะในสัตว์ เช่น 1. กระเพาะอาหาร เนื้อเยื่อบุผิว จะทำหน้าที่ในการหลั่งย่อยและเมือก เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเรียบ จะทำหน้าที่ในการหดตัว คลายตัว เพื่อคลุกเคล้าอาหาร เนื้อเยื่อเกี่ยวพันทำหน้าที่ยึดและค้ำจุนโครงสร้าง เนื้อเยื่อประสาทจะควบคุมการบีบตัวและการหลั่งน้ำย่อย หน้าที่หลักย่อยเชิงกลและย่อยเชิงเคมี 2. ตับ หรือลิเวอร์ เนื้อเยื่อบุผิวจะทำหน้าที่ในการบุท่อน้ำดี และหลอดเลือดเล็กๆ เนื้อเยื่อตับเฉพาะจะทำหน้าที่กรองสารพิษ สังเคราะห์โปรตีนและผลิตน้ำดี เนื้อเยื่อเกี่ยวพันจะทำหน้าที่ค้ำจุนเส้นเลือดและท่อน้ำดี หน้าที่หลักสร้างน้ำดี เก็บไกลโคเจน ขจัดพิษ ต่อไปเราจะมาดูระบบอวัยวะ กลุ่มของอวัยวะหลาย ๆ อวัยวะที่ทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งของร่างกาย เช่น ระบบย่อยอาหารที่ทำหน้าที่ย่อยอาหาร หรือระบบประสาทที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย มนุษย์มีระบบอวัยวะหลากหลายระบบ เช่น ระบบไหลเวียนโลหิต ระบบทางเดินหายใจ ระบบสืบพันธุ์ ซึ่งแต่ละระบบก็มีความสัมพันธ์และพึ่งพาอาศัยกัน เพื่อให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ตัวอย่างระบบอวัยวะสำคัญในร่างกายมนุษย์ 1. ระบบโครงกระดูก ประกอบด้วยกระดูกทำหน้าที่รองรับและปกป้องร่างกาย 2. ระบบกล้ามเนื้อ ประกอบด้วยกล้ามเนื้อหลายชนิด เช่น กล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อหัวใจ และกล้ามเนื้อลาย ทำหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนไหว 3. ระบบไหลเวียนเลือด ประกอบด้วยหัวใจ หลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย 4. ระบบทางเดินหายใจ ประกอบด้วยปอด กระบังลม กล่องเสียง ช่วยในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ 5. ระบบย่อยอาหาร ประกอบด้วยกระเพาะอาหาร ลำไส้ และตับ จะทำหน้าที่ย่อยอาหาร ดูดซึมอาหาร 6. ระบบประสาท ประกอบด้วย สมอง ไขสันหลัง และเส้นประสาท ทำหน้าที่ควบคุมและสั่งการการทำงานของร่างกาย 7. ระบบขับถ่าย ประกอบด้วย ไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ จะทำหน้าที่ผลิตและขับของเสียออกจากร่างกาย 8. ระบบสืบพันธุ์ ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์